ต่อไปนะครับเราจะลองมาปรับภาพขาวดำด้วยคำสั่งที่มีชื่อว่า Black and White นะครับ ซึ่งเราอาจจะเคยได้ลองทำในส่วนของการปรับภาพให้เป็นขาวดำด้วยคำสั่ง desaturate กันไปบ้างแล้วนะครับ ในที่นี้นะครับการเปลี่ยนภาพสีนะครับที่เห็นอยู่นี้ให้กลายเป็น grayscale จะมีวิธีการเหมือนกับในส่วนของ Channel Mixer นะครับก็คือจะเปลี่ยนค่าสีในแต่ละ Channel ให้กลายเป็นสีเดียวก็คือสีขาวหรือว่าสีดำและนอกจากนั้นก็ยังสามารถที่จะคล้ายๆกับการย้อมสีต่างๆให้กับภาพขาวดำได้อีกด้วย ซึ่งจะเหมาะกับการสร้างภาพแบบซีเปียนะครับ วิธีการนะครับก็สมมุติว่าเรามีภาพสีอยู่นะครับ แล้วก็เลือกที่ในส่วนของ Image นะครับ ให้มาที่ Adjustments นะครับ แล้วก็ลงมาเลือกที่ Black and White คลิกลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นเราจะเห็นว่าภาพของเรานั้นก็จะกลายเป็นลักษณะของภาพสีที่เป็นขาวดำแล้ว เราก็จะเห็นว่าภาพเราก็จะกลายเป็นแค่ในส่วนของภาพที่เป็นขาวดำนะครับ จากนั้นก็จะมีส่วนของรายละเอียดต่างๆ ที่ให้เลือกปรับได้นะครับ ในส่วนของ Red นะครับก็จะทำการปรับส่วนของภาพที่มีสีแดงนะครับ ถ้าเราปรับมาทางด้านซ้ายมือเนี่ยครับก็จะทำให้สีนั้นเป็นสีที่ค่อนข้างเป็นสีดำเพิ่มมากขึ้นเข้มขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าปรับมาทางด้านขวามือนะครับ จะทำให้ภาพนั้นค่อนข้างที่จะกลายเป็นสีขาวเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตรงกันข้ามกัน อันนี้เฉพาะในส่วนของภาพจริงๆที่เป็นสีแดงนะครับ เรามาดูในส่วนของสีเขียวกันดูบ้างนะครับกรีนตรงนี้ลองสังเกตที่ในส่วนของต้นไม้ที่อยู่บริเวณด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นการเลือกปรับเฉพาะในส่วนของสีเขียวนะครับ สังเกตได้นะครับว่าที่ด้านล่างจะค่อนข้างเข้มขึ้น และก็เกือบกลายเป็นสีดำไปในที่สุดนะครับ แล้วก็ลองเลื่อนมาทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นการปรับนะครับให้มีความพอดีในส่วนของสีนะครับ แต่ว่าก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ก็คือเป็นภาพขาวดำนั่นเองนะครับ ในส่วนอื่นก็สามารถเลือกปรับได้นะครับ และเมื่อได้ภาพตามที่ต้องการก็สามารถที่จะคลิกที่โอเคได้นะครับ แต่ว่าเรามาดูที่ในส่วนของการย้อมสีนะครับ ส่วนของ tint ด้านล่างตรงนี้ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็ลักษณะภาพก็จะเหมือนกับการใส่ฟิลเตอร์ให้กับภาพที่เป็นสีๆนั่นแหละครับ ก็เลือกปรับให้ได้ตามสีที่เราต้องการนะครับ ภาพที่ได้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามลักษณะที่เราได้เลือกไว้นะครับ ปรับให้สีมีความเข้มของสีเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็นำไปใช้งานกันดูนะครับ จะทำให้ได้งานที่ค่อนข้างมีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ เห็นไหมครับ ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับ